สวัสดีจ้า วันนี้จะมาพาพามาติดตามผลจ้ะ การโน้มกิ่งของต้นกะเพราเนาะจ้ะ จากแต่ก่อน จะปลูกเป็นต้น มีต้นเดียวเนาะจ้ะ วิธีการที่จะเฮ็ดให้เพิ่น แตกจากต้นเดียวได้หลายๆต้นเนาะจ้ะ ก็จะโน้มต้นเพิ่นนอนลงแบบนี้เลย จ้ะ ก็จะเอาไม้นี่จ้ะ จะเอาไม้ กดเพิ่นไว้เนาะจ้ะเสียบลงไปเลยเสียบลงให้เพิ่นนอนลง ลาบไปกับพื้นนะจ้ะ นี่จ้ะ พอผ่านไปได้ประมาณจักสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์เนี่ยแหละจ้ะประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์กว่าๆเนาะจ้ะ เพิ่นก็จะแตก ต้นขึ้นมาใหม่แตกยอดออกมาได้หลาย ต้นเลยจ้ะ จากกะเพราต้นเดียวเนาะจ้ะ บ้านใด หรือว่าไผที่มีต้นกะเพราหน่อยต้นเด้อจ้ะ สามารถ เอาวิธีนี้ไปเฮ็ดได้เด้อจ้ะบ่ต้องปลูกหลายๆต้น แค่มีกะเพราต้นเดียวก็สามารถ เก็บกินได้ตลอดเลยนี่จ้ะ แตกออกได้ตั้งหลายต้นเลย นี่จ้ะ ฝั่งนี้ก็เฮ็ดคือกันจ้ะ จากแต่ก่อน จะไปหาเบี้ยหน่อยนะจ้ะที่มัน เกิดอยู่ ทั่วไปนะจ้ะ ก็เลยเอาลองมาปลูกไว้ แต่ทีก็เลยลองมาโน้มกิ่งเพิ่นลงมาจ้ะ ก็จะเอาเฮ็ดง่ายๆจ้ะใส่วิธีการโน้มกิ่งเพิ่นลงแล้วก็หาไม้หรือว่าอิหยังก็ได้มาล็อกให้เพิ่นนอนหลับไปกับพื้นจ้ะ ผ่านไปสองถึงสามอาทิตย์ก็จะได้ต้นกะเพราหลายๆต้นแบบนี้เลยงามๆแบบนี้เลยจ้ะ เดี๋ยวก็จะตัดดอกเพิ่นออกนะจ้ะ ตัดดอกออกเพื่อจะให้ต้นเพิ่น ใจ เพิ่นแตกใบงามๆเพื่อจะได้กินใบเนาะจ้ะเพราะว่ายังบ่ต้องการดอกเนาะจ้ะ ก็จะตัดดอกเพิ่นออก นี่จ้ะ จากแต่ก่อนเป็นกะเพราต้นเดียวเนาะจ้ะ ถ้าเฮาบ่โน้มกิ่ง เพิ่นก็จะเป็นต้นสูงจรูดขึ้นแบบนี้เรื่อยๆ เป็นแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดเฮาโน้มนอนลงไปเนาะจ้ะนอนลงไปแบบนี้แล้วก็ หาไม้มาล็อกเพิ่นไว้ผ่านไปประมาณสองถึงสามสัปดาห์สองสามอาทิตย์ เพิ่นก็จะแตกจากที่เพิ่นขึ้นแบบนี้เพิ่นก็จะ แตกยอด แตกกิ่งเพิ่มขึ้นมาแล้วจ้ะ ได้แบบนี้เลย ถ้ากินในครัวเรือนกินในครอบครัว ใส่ได้สบายเลยจ้ะเก็บกินได้สบายได้ตลอดเลยบ่ต้องไปซื้อแล้วจ้ะ ผู้ใดมีต้นกะเพราน้อยๆต้น อยากขยายเพิ่ม บ่ต้องเอามาปลูกหลายๆต้นสามารถใส่วิธีนี้ได้เลยจ้ะ จะได้ต้นกะเพรางามๆสวยๆหลายๆกิ่งแบบนี้เลย